ใต้ ผมอยู่ใต้ ผมอยู่ใต้นะครับ ก็มีเสื้อเซนอิทสึด้วยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้น้องบีม จะมารีวิวเสื้อทันจิโร่และเซนอิทสึก็เป็นอย่างนี้นะครับ700กว่าบาทนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ซื้อที่ไหนนะครับ อันนี้ผมซื้อมาสัก3วันแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ลงคลิป นี่นะ ก็จะเหมือนเสาหลักอสรพิษมากเลย <laughs> ไม่ใช่ละ ก็จะใส่ให้ดูนะครับ เมื่อกี้ผม เริ่มคลิปมาผมก็ใส่เสื้ออันนี้แล้วเนาะทันจิโร่แล้ว และจะมาใส่เสื้อเซนอิทสึบ้างนะ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงนะ เป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวก่อน <laughs> ใส่ยาก โอเคมัน แขนมันเหลือเท่านี้แล้ว นี่แหละเสื้อเซนอิทสึนะครับ เป็นเสื้อทันจิโร่นะครับ วันนี้ผมสั่งออนไลน์มา อาผมนะครับอาโอฟนะครับ ซื้อให้นะครับ มันจะเป็นเสื้ออย่างนี้แหละ ถ้าเอามาคู่กับดาบก็ดีนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมจะเอาแต่ ดาบ จะเป็นอย่างนี้เลย เสียวไหม อุ๊ยเดี๋ยวจอพัง เดี๋ยวจอพังอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เสื้อทันจิโร่นะครับ ก็เป็นอย่างนี้เลย นี่ผมก็ เล่นดาบ ตอนนี้นะครับ น้องบีมได้มีท้ายคลิปเรียบร้อย มีท้ายคลิปเรียบร้อยแล้ว เป็นอย่างนี้เลย ใครหาซื้อได้ครับ ที่พะเยาก็มีนะ ที่ท็อปพลาซ่า เดี๋ยวมันขายหมดแล้วนะครับ น่าจะขายหมดแล้ว เป็นเสื้อ นะคะไม่ก็ใส่ไปโรงเรียนแล้ว ก็เห็นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของวีด้วยนะครับ บ๊ายบาย กดคลิปที่ด้านซ้ายนะครับ เพื่อดูคลิปอื่นนะครับ แล้วกดที่ด้านขวาบนนะครับ ก็จะกดเข้าไปที่ช่องน้องบีมนะครับ ก็บ๊ายบายนะคะ ก็กดไลค์ไว้ด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับทุกคน